โน้สอุดมโนตอะไรนะ นมบูโดสนมบูโดสใช่ไหม หรือยังไง ตกลงบัตรโซเอาไปเรียบร้อยนะครับในวันแรกที่จำหน่ายและสุดท้าย
ใช่ค่ะ
เจ้าตัวก็เปิดเพิ่มอีกรอบหนึ่ง
ใช่ค่ะเมื่อวานนะคะล่าสุดพี่โน้ตนะคะก็เจ้าของคอนเซ็ปต์ผู้ชายจมูกโตนะคะก็ได้บอกข่าวดีออกมาอีกแล้วนะคะคือจะเพิ่มรอบการแสดงเดี่ยว11ขึ้นมาอีก1รอบนะคะในวันจันทร์ที่14กันยายนนี้นะคะโดยจะเปิดให้จองบัตรเนี่ยนะคะในวันอังคารที่14กรกฎาคมนี้นะคะคือพรุ่งนี้นั่นเองเวลา 11 นาฬิกาเหมือนเดิมนะคะโดยไปจองได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะคะทางออนไลน์หรือว่าทางเคาน์เตอร์เซอร์วิสได้หมดที่สะดวกเลย
หมดไป15รอบก็เปิดรอบที่ 16นะฮะ
อ๋อ ค่ะ
เป็นวันที่14จันทร์ที่ 14 กรกฎาคมใช่ไหม
ใช่ค่ะ อังคารค่ะพรุ่งนี้ค่ะเปิด
ครับ ขออังคารนะฮะอังคารขอไปฮะ
ค่ะ
โอ้โหเอ้า
โอ้โหอย่างนี้เลยอ่ะ
เราได้มิส